รักละลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหน้าสนยอมทนไม่ห่วง เมียพี่มีชู้ คนรู้กันเกลอ จนเซ่อเซ่อเลยเข้าสวง อกเอ้ยพ่อไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่ใจห่วงตัว
ใครวะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เมื่อกี้เจอปะ
เจอก็นั่งอยู่ที่โต๊ะนั่นนะ
เดี๋ยวว่ามันคงอยากเล่นเรือแล้ว เราเล่นนานไปก็ แจงมาแล้ว
โอ๊ยไม่ เอาอีกไหม สวย เปิดไฟก็สวยดีพี่แตง สบายดี
เพลินเลยครับเพลินเลย
เพลินไหม
ใช่ อยู่กับธรรมชาติเลยครับ
ใช่
มันเหมือนมีรูปลาไหลด้วยอ่ะพี่แดงป่ะใช่ป่ะ
ลูกปลาเหรอ
รูปลารูปูแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่
เมื่อกี้โดดข้ามเนี่ยตัวหนึ่งตัวโคตรใหญ่เลย
ถ้าขนมปังก็กินมันก็กิน
เอาล่ะครับ
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
เอาขนมปังล่อขนมปังล่อ
อะไรนะ
ยัง
ยังเลยสองรอบแล้ว
เพลิน
อีกรอบนึง
เดี๋ยวไป
หนูเห็นไฟตรงบ้านดินป่ะ
เมื่อกี้เจอแล้ว
เปิดเขาเปิดแล้วไง
ไม่แน่ใจผมเจอปุ๊บผมก็แป๊บนึงผมก็
<laughs> พายเรือกลับ
ผมมาเลย เมื่อกี้มันยังสว่างอยู่ ครับมันยังไม่มืด
อืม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 
ก็ต้นมะขามก็สวย
น้องไหนนะ
ฮะ
ต้นมะขาม
อ๋อ
ใช่ ต้นมะขามไฟเยอะด้วย โอเค ไป
พายกลับตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวอยู่แล้ว เริ่มมืดละ
อืม เริ่มร้อนแล้ว
เพลินเลยอ่ะ
ฮะ เพลินดี
Slow life
คนน่าจะชอบอยู่พี่แตงเนี่ย
พี่แตงมีเต็นท์ไหม จะมากางแถวเนี้ยน่าจะ
เนี่ยแถวเนี้ยกลางนี่จังเลย
แถวเนี้ยเนี่ย
ไม่ได้เอาเต็นท์มาไง
ดีจังเลยกลางเต็นท์นะ
เย็นดิ ถ้าไปนอนตรงนู้นคงร้องเพลงกันยันเที่ยงคืนอ่ะ
เปิดให้กางเต็นท์ไปเลยพี่แตงเนี่ยเขามีให้จุดกางเต็นท์เยอะแยะเดี๋ยวนี้ เขาชอบกันเดี๋ยวนี้แคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมปิ้ง
แคมปิ้งก่อฟืน
ไม่รู้ ยังไม่เห็นเลย เรียกว่ามางี้ยังไม่มาเลย
นะกลับ